หมายเป็น ร่องสูบน้ำนะครับมันเข้าไป ส่ายจิ๋วลากเอา สวนครับ บอกครับลองสูบน้ำครับ ลองสูบน้ำ มีตัว เอาจนได้ครับส่ายจิ๋ว หาดักตีทำตามอย่างนี้เอานะครับตาม ร่องที่เขาสูบน้ำแล้วมันเป็นที่โล่งนะครับก็ใช้ส่ายจิ๋ว ตัวนี้กัดเต็มๆครับ ส่ายจิ๋วสีส้ม นี่ครับ ใสสวยเลย นี่ครับกัดเข้าไป โอเคครับส่ายจิ๋วนะครับมีติดกระเป๋าไว้นะครับสีส้ม หรือสีอื่นก็ได้ครับสีที่ ชอบของตัวเองนะครับก็เลือกใช้เอา ส่ายจิ๋วสีส้มนะครับนี่ครับกับหมายก็ตามที่บอกเลยครับ โอเคครับส่ายจิ๋วนะครับ สุดยอดครับ